สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่คุณยายมีอยู่แค่หนึ่งกอนะคะหนึ่งกอ คุณยายจะบอกว่าอันนี้คุณยายถ่ายเป็นครั้งที่สองนะต้นนี้เพราะว่าตอนแรกอ่ะคุณยายซื้อมาเป็นต้นยังเล็กอยู่เลยนะคะ ต้นยังเล็กอยู่แต่นี้มันต้นมันใหญ่มากแล้วกูเลงกูเลงแล้วนะคะคุณยายจะต้องมาเปลี่ยนกระถางนะ แล้วเดี๋ยวคุณยายจะรื้อดูว่าไอ้ ลำต้นมันเนี่ยมันจะเอาไปปลูกยังไงได้บ้างนะคะ มันจะเป็นไหลหรือว่าเราจะต้องตัดหัวปลูกนะ ถ้ามีไหลยายก็จะไม่ตัดหัวนะ เอาไหลปลูกนะ ถ้าไม่มีไหลคุณยายก็จะตัดหัวเพื่อเพิ่มจำนวนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมาลื้อออกนะคะ ลื้อออกเลย ลื้อเขาออกเลยนะคะ นี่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  อันนี้คุณยายได้ใส่ตัวนี้สาเหตุที่ใส่นี้เพราะว่าคุณยายต้องการให้รากเขาเดินนะคะ ให้รากเขาเดินดีนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะ เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะ มันจะลำบากไหมเอ่ย คุณยายไม่มีดินปลูกนะ ก็ต้องปลูกในกระถางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค รื้อแล้วนะคะรื้อแล้ว นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูกัน ว่าเราจะได้อะไรจากเจ้าต้นที่เราปลูกไว้นานแล้วนะคะ อันนี้คุณยายปลูกไว้4 เดือนแล้วนะคะ ต้นโตขนาดนี้นะ4 เดือนแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูกันนะคะ เดี๋ยวคุณยายใส่ถุงมือก่อนเพื่อความชัวร์ ต้องขยาย คุณยายอยากได้นะคะ อยากได้จำนวนเพิ่มขึ้นนะ เราก็ต้องมาปลูกใหม่ ค่อยๆเข้าก่อน เขาให้อะไรเราบ้างนะคะ ให้อะไรเราบ้าง มีไหลให้คุณยายไหมเอ่ย โอ้มีไหลแล้วนะคะ มีไหลแล้ว แต่ไหลเขายังเล็กอยู่ มันได้สองทางนะ คือมีหัว ตัดหัวเขานะคะ อันนี้ อันนี้ยังที่จริงอ่ะยังไม่น่าได้ทั้งสองอย่างเลย ยังไม่น่าได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะหัวก็ไม่ได้นะคะหัวก็ไม่ได้นะคะหัวก็ไม่ได้แล้วก็ไหลก็ยังเล็กอยู่นะคะ ไหลก็ยังเล็กอยู่นะแต่ว่าคุณยายรื้อแล้วจะปลูกใหม่ใส่กระถางใหญ่นะกว่าเดิมนะก็จะเอาออกเลยนะคะเอาไหลออกเลยนะคะ สรุปแล้วคุณยายไม่ตัดหัวนะคะไม่ตัดหัวนะเอาไหลอย่างเดียวนะคะ เอาไหลอย่างเดียว โอเคก็ได้สามไหลนะได้สามไหล สามไหลนี่เท่ากับได้สามต้นนะคะได้สามต้น ได้สามต้นเดี๋ยวก็อันนี้ก็ลงกระถางเลยนะคะลงกระถาง ได้ไหลแค่นิดเดียวเองนะคะ โอเค โอเคค่ะมาปลูกใหม่เลยนี่คุณยายก็ใส่กระถางใหญ่เลยนะคะบึ้บบับเลยกระถางใหญ่บึ้บบับเลยนะคะ วางลงไปนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจัดทรงให้สวยๆก่อนแป๊บนึงนะคะ เอาให้สวยๆ หลังจากนี้นะหลังจากที่คุณยายได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะให้ดินแล้ว ก็จะบำรุงรักษาอย่างดีเลยนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้เกิดไหลหรือว่าเกิดต้นใหม่ที่สวยขึ้นมานะคะ โอเควันนี้สรุปแล้ว ได้แต่ไหลอย่างเดียวนะคะได้แต่ไหลอย่างเดียวนะคะ ซึ่งคุณยายมองแล้วว่าปลูกเขาอยู่ในกระถางแบบนั้นมันจะไม่เจริญเติบโตนะคุณยายก็ขยายเขานะคะให้เขามาอยู่ในที่ที่ว่ามีดินเยอะๆนะคะได้ดินเยอะๆโอเคเลย นะคะเราไม่มีที่เราก็หาอันนี้นะคะ หา กระถางใบใหญ่ใส่เลยนะคะ คุณยายจะพาดูนะคะ นี่ค่ะโอเคปลูกเสร็จแล้วนะคะปลูกเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทางไหนดี เอาละค่ะโอเคนะคะอันนี้คุณยายปลูกเสร็จแล้วนะคะก็คือขยายใส่กระถางใหญ่แล้วนะใส่กระถางใหญ่ นะคะแล้วก็จะบำรุงรักษานะคะในดินนะคะดินที่คุณยายใช้นี่ ก็จะเป็นดินร่วนนะคะเป็นดินร่วนเป็นดินก้ามปูนะคะคุณยายปลูกดินก้ามปูนะคะ นี่ค่ะเขาอยู่ในภาชนะที่แบบว่ามันไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่นะได้แต่เขาได้แต่ใบใหญ่เฉยๆแต่ว่ารากเลิกเขาไม่ค่อยเจริญเติบโตนะอันนี้คุณยายก็ได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะก็จะบำรุงรักษาอย่างดีเลยนะคะ แล้วอีก4 เดือนเดี๋ยวคุณยายจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ารื้อมาแล้วจะได้อะไรจากเขาบ้างนะคะ ไม่ตัดหัวนะคะไม่ตัดหัวก็ต้องได้ไหลจากเขาบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะเพิ่มจำนวนต้นให้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ก็มาขยายนะคะเจ้าต้นถุงเงินถุงทองนะคะได้3ไหลนะคะวันนี้ได้3ไหลจากการที่คุณยายปลูกไว้4 เดือนแล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ